ทำไมถึงเกิดแผ่นดินไหวบ่อยขึ้นเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วที่โลกต้องระวังอันที่สองคือเกิดแล้วเกิดรุนแรง นะครับมีความถี่รุนแรงเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ยุคน้ำแข็งเป็นต้นมาเขาบอกว่ามันแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมากขึ้นถึง5เท่า มันเกิดความสัมพันธ์กันขึ้นระหว่างแผ่นดินไหวกับการละลายของธารน้ำแข็งและน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากโลกร้อนเกิดความสัมพันธ์กันขึ้นมา โลกร้อนขึ้นเนี่ยนะคือว่ามันไม่ได้ทำให้แค่น้ำแข็งละลายแต่มันทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นด้วยเพราะงั้นพอน้ำทะเลขึ้นสูงมันก็จะไปกดทับแผ่นเปลือกโลกที่มีรอยเลื่อนอยู่เพราะงั้นพอกดทับไหลออกเนี่ยมันก็เลยทำให้เปลือกโลกเนี่ยขยับบ่อยครั้งขึ้นเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กบ่อยครั้งขึ้นในพื้นที่รอบวงแหวนแห่งไฟ
ค่ะ
ถ้าเป็นอินโดนีเซียคือใกล้ประเทศไทยก็เรียกแถวเกาะสุมาตราที่เคยเกิดสึนามิก็มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกแต่ว่าจะสึนามิรุนแรงเหมือนเท่าเดิมหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็คือคาดการณ์ไม่ได้นะ
ทีนี้คือก็จะมีจุดเสี่ยงที่เป็น พื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ของแผ่นดินไหวอยู่ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอยู่แล้วนะคะจุดนี้ยิ่งจะเสี่ยงหนักกว่าเดิมหรือเปล่าคะหรือว่าเหตุโลกร้อนที่ไปกระทบกับเรื่องของการปลดปล่อยพลังงานจะไปทำให้เกิดแผ่นดินไหวจุดใหม่ๆที่ผ่านมาไม่ค่อยเกิด
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ทีนี้คือนอกจากภัยพิบัติเรื่องอุทกภัยนะคะที่เรายังต้องเฝ้าระมัดระวังอยู่นะคะในช่วงที่จะหมดฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนนะคะเรื่องของแผ่นดินไหวที่เราเจอเมื่อ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะผ่านมานับเดือนแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยรายงานก็ยังมี after shock ที่เมียนมาอยู่เลยนะคะอาจารย์
ครับ
3.9 แมกนิจูดเมื่อช่วงเช้าที่เมียนมานะคะที่ ปลายมีรายงานแผ่นดินไหวเหมือนกันนะคะประมาณ 1.4 นะคะแต่เราน่าจะยัง แทบจะไม่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะ after shock มันยังอยู่เลยค่ะอาจารย์มันยังมีอะไรที่น่ากังวลใจหรือต้องเฝ้าระมัดระวังไหมคะ
นั่นเนี่ย ครับคือที่เมียนมาเนี่ยแถวสกายเนี่ยคือตอนที่เกิดคือ 8.2 แมกนิจูดนะครับแผ่นดินไหวนะสะเทือนมาถึงประเทศไทยเนี่ย1,000 กิโล นะครับรอยเลื่อนสกายเนี่ยนะเป็นรอยเลื่อนที่พาดผ่านกลางเมือง ของประเทศพม่าแล้วก็ไปที่แถวสุมาตราด้วยซ้ำไปก็คือเป็นสิ่งที่น่ากลัว80 ปีจะเกิดครั้งหนึ่งตอนนี้พอเกิดแล้วเนี่ยนะก็คือครบรอบเกิดเนี่ยเป็นไงมันก็เกิด after shock หลายรอบนะตอนนี้ after shock เนี่ยมันก็จะ ไม่ถึง 8.2 แล้วก็จะลงมาเรื่อยๆนะลงมาเรื่อยๆประมาณเหลือ7เหลือ6ตอนนี้เหลือประมาณสัก 4-5 นะครับแมกนิจูดนะซึ่งคงไม่กระทบประเทศไทยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีความรู้สึกได้ที่ทางภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ผมมองอย่างนี้คือผมมองว่า ทำไมมันถึงเกิด after shock บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็แผ่นดินไหวบ่อยขึ้น แผ่นดินไหวบ่อยนะทำไม after shock เนี่ย เกิดไม่ยอมหยุดทันทีนะครับแล้วตอนนี้แผ่นดินไหวเริ่มไปปะทุที่ไหนที่ตุรกีในที่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยฮะก็คือ ก็คือเหมือนสกายนะบ้านเรือนพังพินาศหมดนะครับแล้วก็เริ่มมีไปปะทุแถวสุมาตรา นะครับแล้วก็ไปที่ล่าสุดก็คือไปถึงอเมริกา阿拉สกา แล้วก็ตอนนี้มีการแจ้งเตือนว่าภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่นเนี่ย นะมีการปะทุขึ้นมานะครับนี่เนี่ยเป็นสิ่งที่เอ๊ะมันคือเราก็ต้องกลับมาดูทำไมเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วที่โลกต้องระวัง นะครับตอนนี้ต้องดูว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเกิดแผ่นดินไหวบ่อยขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้ต้องเอามาอธิบายกันครับ
ค่ะนี่แหละค่ะมีข้อมูลทางวิชาการที่พอจะบ่งบอกได้ไหมคะอาจารย์ว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว บ่อยขึ้น ถี่ขึ้น
ครับ
after shock ก็มากขึ้นแล้วก็กินระยะเวลายาวนานนะคะรวมไปถึงเกิดในหลายจุดเวลาพร้อมๆกันด้วยค่ะอาจารย์
ครับคืออย่างนี้คือมันมีงานวิจัยนะคือ นักธรณีวิทยากับนักวิทยาศาสตร์ที่เยอรมันนะ GFZ นะครับ ในเมืองพอสดัมนะแล้วก็ที่อเมริกานะมหาลัยเซาเทิร์นนะเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะก็มีการทำวิจัยแล้วก็มีการเขียนลงในวารสารนั่นนะ Seismological นะก็คือ Research Letter เผยแพร่เลยนะครับขณะเดียวกันมันก็มีงานวิจัยจากโคโลราโดมหาลัยโคโลราโดนะนักธรณีวิทยานะก็ไปบอกว่าเนี่ยมันเกิดความสัมพันธ์กันขึ้นระหว่างแผ่นดินไหวกับการละลายของธารน้ำแข็ง และน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากโลกร้อน เกิดความสัมพันธ์กันขึ้นมานะครับ ก็ เขาทำไงเขาก็ไปทำการทดลองนะทำการทดลองไปที่ภูเขาเนี่ยเทือกเขา阿拉สกาเทือกเขากรีนแลนด์นะครับแล้วก็อื่นๆนะนักวิทยาศาสตร์ก็ทำแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับแล้ว ก็ดูซิว่าไอ้ธารน้ำแข็งที่ปกคลุมโลกเนี่ย เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยนะมันเริ่มละลายแล้ว นะครับคืออย่างนี้ที่阿拉สก้ากับที่阿拉สก้ากรีนแลนด์เนี่ยมันมีรอยแยกนะมันเป็นพื้นที่ที่ มีรอยเลื่อนของแผ่นดินไหวนะครับรอยเลื่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนะครับก็คือว่าปกติเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะเกิดจากหนึ่งก็คือว่ามันมีรอยเลื่อนรอยเลื่อนคือว่าแผ่นเปลือกโลกนะ
ค่ะ
ก็คือว่ามันจะไม่ซ้อนทับกันก็คือแบ่งแยกกันอันที่สองก็คือว่ามันมีรอยร้าวก็คือว่ามันไอ้รอยเลื่อนเนี่ยใต้แผ่นดินเนี่ยเปลือกโลกเนี่ยมันมีการสะสมพลัง ความร้อนไว้เยอะเขาเรียกความเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า มันเกิดสะสมความเครียดพลังเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะปะทุขึ้นมาได้เช่นปะทุที่ภูเขาไฟระเบิด หรือว่าถ้าเกิดว่ารอยเลื่อนมันออกจากกันเนี่ยไอ้ความร้อนที่อยู่ใต้โลกมันก็จะปะทุขึ้นมานะก็เกิดแรงสั่นสะเทือน
ค่ะ
นะครับ ประเด็นอย่างนี้คือว่านักวิทยาศาสตร์เขาได้ทำแบบจำลองเขาก็พบว่าไอ้ธารน้ำแข็งเนี่ยนะที่มันเกาะอยู่เนี่ยที่รอยเลื่อนของเปลือกโลกเนี่ยมันเป็นตัวยึดเป็นตัวเชื่อม นะให้รอยเลื่อนประสานกันไม่ให้แยกออกจากกัน นะครับเพราะฉะนั้นนะการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดน้อยมาก เกิดไม่บ่อยครั้งในอดีตแต่ต่อมาพอโลกร้อนขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ยนะเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่ปี 1900 กว่าๆเนี่ยนะเป็นไงน้ำแข็งมันเริ่มละลาย ไอ้ตัวเชื่อมนะคือที่มันเป็นก้อนน้ำแข็งที่เชื่อมระหว่างแผ่นดินเนี่ยนะเป็นไงละลายกลายเป็นน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวเชื่อมแล้ว นะครับขณะเดียวกันคือไอ้น้ำแข็งที่กดลงไป
ค่ะ
บนแผ่นเปลือกโลกไปไงมันก็ละลายด้วยเพราะงั้นไอ้แผ่นเปลือกโลกไปไงมันก็เบาลง ไม่มีแรงกดทับมันก็เด้งขึ้นมาคล้ายๆฟองน้ำ ใช่ไหมเหมือนเรากดฟองน้ำแล้วฟองน้ำมันเด้งขึ้นมาเนี่ยพอเด้งขึ้นมามันก็ทำให้เปลือกโลกเผยเนี่ยนะสุดท้ายเป็นไงไอ้ความเครียดหรือว่าพลังงานความร้อนที่อยู่ใต้เปลือกโลกเป็นไงก็ออกมา เกิดแผ่นดินไหว นี่ไงเขาบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเกิดบ่อยขึ้น หนึ่งคือแผ่นดินไหวเกิดบ่อยขึ้นอันที่สองคือเกิดแล้วเกิดรุนแรง นะครับมีความถี่รุนแรงเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ยุคน้ำแข็งเป็นต้นมาเขาบอกว่ามันแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมากขึ้นถึง5เท่า นะและรุนแรงถึง5เท่าที่เกิดขึ้นนะครับ อันนั้นนี่คือเรื่องธารน้ำแข็งเนี่ยนะแล้วก็ที่ตอนนี้ที่เกิดก็คือแถว เทือกเขาเนี่ยนะแอนเดสนะ แอนเดสก็คืออเมริกาใต้阿拉สกา นะครับในอเมริกาเหนือแล้วก็แถวหิมาลัย นะครับหิมาลัยคือแถวอินเดียเนปาลนะทั้งหลายตรงนี้นะที่จะเกิดบ่อยครับ
ค่ะทีนี้คือก็จะมีจุดเสี่ยงที่เป็น พื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ของแผ่นดินไหวอยู่ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอยู่แล้วนะคะจุดนี้ยิ่งจะเสี่ยงหนักกว่าเดิมหรือเปล่าคะหรือว่าเหตุโลกร้อนที่ไปกระทบกับเรื่องของการปลดปล่อยพลังงานที่อาจจะมากขึ้นธารน้ำแข็งละลายเนี่ยจะไปทำให้เกิดแผ่นดินไหวจุดใหม่ๆที่ผ่านมาไม่ค่อยเกิด
ถูกต้องนะคือว่าเพราะว่าที่ธารน้ำแข็งพอละลายเนี่ยคือแถว阿拉สกาหรือว่าหิมาลัยนะ ก็คือมันจะเกิดแผ่นดินไหวคือแถบภูเขาหรือบนบก นะครับที่มันมีน้ำแข็งเกาะอยู่ อย่างเช่นภูเขาสูงแถวหิมาลัยนะหรือแถวเทือกเขาแอนดิสในอเมริกาใต้แถวเปรู阿拉สกาพวกนี้นะแล้วตอนนี้ไอ้เทือกเขาพวกนี้เป็นไงมันรอยเลื่อนตรงนี้มันเป็นรอยเลื่อนที่ มันแผ่ลงมาเนี่ยนะมันเป็นรอยเลื่อนที่ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ใช่ไหมไปถึงเนี่ยแผ่นดินต่างๆบนแผ่นดินต่างๆนะซึ่งมีรอยเลื่อนเยอะแยะเนี่ยจนถึงรอยเลื่อนสกายก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับที่รอบๆเราเนี่ยหรือบ้านเราก็จะมีรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์เมืองกาญจนบุรีนะรอยเลื่อนคลองมะลุยนะแถวภาคใต้แล้วก็มันก็มีรอยเลื่อนแถวเชียงแสนภาคเหนือนะครับแต่รอยเลื่อนพวกนี้มันก็ยังไม่มาไม่ถึงนะเพราะว่าน้ำแข็งมันละลายอยู่ที่ ภาคอยู่ที่เทือกเขาซึ่งมันไกลออกไปนะครับของเราก็ยังมาไม่ถึงนะครับ อันนั้นก็คือมันจะเกิดแถวเทือกเขาภูเขาหรือบนแผ่นดินนะที่มีรอยเลื่อนที่มีน้ำแข็งอยู่นะครับตอนนี้สิ่งที่เรากลัวอันคือว่าโลกร้อนขึ้นเนี่ยนะคือว่ามันไม่ได้ทำให้แค่น้ำแข็งละลายแต่มันทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นด้วย ตอนนี้คือในปี
ค่ะ
2100 เนี่ยเขาบอกน้ำทะเลจะสูงถึง 0.84 เมตร เพราะงั้นพอน้ำทะเลขึ้นสูงมันก็จะไปกดทับแผ่นเปลือกโลก ที่มีรอยเลื่อนอยู่ แถวมหาสมุทรแปซิฟิก นะคือตอนนี้ที่มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเขาเรียกว่าวงแหวนเขตวงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire
ค่ะ
รอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะตั้งแต่รัสเซียไล่ลงมาตั้งแต่ ทวีปออสเตรเลียนะตั้งแต่นิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะปาปัวนิวกินีฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะขึ้นไปเนี่ยนะจนถึงจีนจนถึงรัสเซียนะแล้วก็ไปญี่ปุ่นแล้วไปอเมริกาเหนือแล้วไปอเมริกาใต้จนถึงเปรูเนี่ยล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะอันนี้เขาเรียกว่า วงแหวนแห่งไฟก็คือมันจะมีภูเขาไฟเนี่ยเกิดอยู่เนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะ452 ลูก แล้วก็ไอ้รอยเลื่อนเนี่ยมันมีความยาวประมาณสัก 40,000 กิโลเมตร ครอบคลุมทั้ง31ประเทศ นะครับซึ่งมันอยู่ริมมหาสมุทรแปซิฟิกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้าเกิดว่าน้ำทะเลมันสูงขึ้นน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะมันก็ไปกดทับไอ้รอยเลื่อน พอไปกดทับรอยเลื่อนเนี่ยเกิดการทำให้รอยเลื่อนตรงนี้มันเกิดการสะสมความเครียดหรือว่าพลังงานความร้อนอยู่ค่อนข้างมากนะครับ เมื่อเกิดถ้าหากว่า ถ้าเกิดว่าแล้วก็มันก็ทำให้แผ่นดินเนี่ยนะเป็นไงขยับตัวมากขึ้นด้วยเพราะมันมีแรงกดทับ นะมันมีกดทับแล้วก็ไหลออกกดทับแล้วก็ไหลออกเห็นไหมน้ำขึ้นน้ำลงนะน้ำขึ้นน้ำลงไหลออกเพราะงั้นพอกดทับไหลออกเนี่ยมันก็เลยทำให้เปลือกโลกเนี่ยขยับบ่อยครั้งขึ้น เกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กบ่อยครั้งขึ้น
ค่ะ
ในพื้นที่รอบวงแหวนแห่งไฟ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดมันขยับเยอะขึ้นนะก็คือครบรอบของมันเนี่ยมันจะเกิดการเคลื่อนที่ขนาดใหญ่เนี่ยปลดปล่อยพลังงานมหาศาลเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ขึ้นซึ่งเขาบอกว่ารอบหนึ่งก็คือประมาณ80ปีที่รุนแรงเกิน7ริกเตอร์ นะครับแต่ก่อนหน้านั้นคือไหวเล็กๆน้อยๆบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงนี้เริ่มมีปรากฏการณ์แล้วนะครับภูเขาไฟที่阿拉สก้ากำลังจะปะทุ นะครับภูเขาไฟฟูจิกำลังจะปะทุ แล้วก็แถวอินโดนีเซียสุมาตราเนี่ยก็เริ่มจะมีแล้วเริ่มมีความถี่ของการเกิดแผ่นดินไหวบ่อยขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้คือถ้าแผ่นดินไหวเนี่ยในตรงนี้มันอยู่ในทะเลถ้าเกิดเมื่อไหร่สิ่งที่ตามมาคืออะไรสึนามิฮะ จะเกิดสึนามิรุนแรงขึ้น นะครับ แล้วก็สึนามิเนี่ยคือเราจะเตือนได้ก็คือใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะมาถึงนะครับเพราะงั้นสิ่งที่กลัวก็คือแถวภูเก็ตพังงากระบี่อ่าวไทยไม่มีนะอันดามันเนี่ยอาจจะเกิดครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้คือ ความเสี่ยงเนี่ยทั้งแผ่นดินไหวใหญ่ทั้งภูเขาไฟระเบิดแล้วก็ทั้งสึนามิเนี่ยนะคะอาจารย์คือดังนั้นจุดที่เป็นจุดเสี่ยงหลักๆเนี่ยคือตรงบริเวณที่เป็น Ring of Fire ใช่ไหมคะตรงบริเวณวงแหวนประเทศวงแหวนแห่งไฟ
ครับ ครับ
ไม่ได้อยู่ใกล้จุดนั้นนะคะแต่แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่รุนแรงภัยพิบัติระดับ อย่างที่อาจารย์พูดถึงนะคะมันก็อาจจะมีผลกระทบมาในประเทศที่ใกล้เคียงด้วยเช่นเดียวกันนะคะคำถามก็คือเสี่ยงมาถึงประเทศไทยไหมคะอาจารย์คะ
นี่ไงวงแหวนแห่งไฟมีที่ไหนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นิวซีแลนด์ปาปัวนิวกินี นะครับแล้วก็ญี่ปุ่น นะครับนี่ไง ถ้าเป็นอินโดนีเซียคือใกล้ประเทศไทยแถวเกาะสุมาตราที่เคยเกิดสึนามิ เมื่อปี2547ใช่ไหมที่ภูเก็ตเนี่ยเกิดสึนามิขนาดใหญ่โตเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งปี47ปีนี้ปี68ใช่ไหมก็มันก็ผ่านมาประมาณสัก30กับ40ปีแล้ว นะครับก็มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีก นะเกิดขึ้นได้อีกแต่ว่าจะสึนามิรุนแรงเหมือนเท่าเดิมหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็คือคาดการณ์ไม่ได้นะแต่ว่าถามว่ามันก็มีการแผ่นดินไหวบ่อยครั้งนะแล้วก็ในอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ก็ภูเขาไฟเริ่มปะทุแล้วภูเขาไฟปะทุเมื่อไหร่แสดงว่าความเครียดหรือพลังงานความร้อนที่สะสมกำลังจะแผ่ออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นดินอาจจะเลื่อนได้
ค่ะ ค่ะ
แต่คำถามว่าจะรุนแรง เหมือนเดิมไหมนะคือปกติมันรอบประมาณสัก80 ปีนะที่รุนแรงนะ แต่สิ่งที่ตามมาคือมันบ่อยขึ้นมาอาจจะมีการสะเทือนมากขึ้นทางภาคใต้ของเราเนี่ยนะอาจจะได้รับแรงสั่นสะเทือนคล้ายๆสกายก็ได้ อาคารที่ทำไม่ดีอาจจะตึกร้าวหรือพังลงมาก็ได้นะครับ
อืม
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ